ครับวันนี้มาจับปลากันอยู่สาปลาไส้นะครับ ดูมันครับ
เอาท่านไหนอีก มึงก็นั่งเชียร์จะอยู่จุ่ม ทำที่เรานั่งอยู่ซื่อมันถูกโอ้ยบ่ครับนั่งรัดไว้
ว่ามีน้ำไหมวะ
ก็อย่างมันมา ดูแล้วง่าย
ได้บ้าง ได้บ้างครับโอ้ เพิ่งจะลงมาครับเมื่อไงนี่
กำลังลง อยู่ในเงาบัว
บอไส้บอไส้บอไส้
ไป
กำลังไงครับพูดพูดครับไปพูดแล้วครับ
ขึ้นไปก่อนไป ไปดัง จับบ่ได้หรอก
นี่
เนาะ
สานี่มันเป็นสาบัวนะครับ
ผู้หลายเฮ็ดแผนกที่มึงถนัดไป
โอ้สองตัวเลยบาที่นี่
หืม
อ่านี่เอาตัวนี้ให้แน่นี่
พอของดีแล้วครับ
ข้างนี้
ล่าสุดนั่งกินเด้อเดี๋ยว
นั่น ฮุบฮุบฮุบอุ้ยของไงพุ่น
บ่ต้องเตะสวย
พุ่น ได้แล้วพุ่นแล้วครับ
ส่วนมันครึ่ง
ระว่างนี่เลย
หนา
มันเป็นหนามันเป็นต้นเลยนะครับ นี่ครับ
ตามเหลือ
โอ้ คือจะขึ้นมาอยู่พี่ว่ะ
นั่นมันขึ้นมาแล้วนะ
มันหนี
โอ้เบื้องขึ้นมาโอ้พุ่น โอ้ เป็นไงเลยพี่น้อง พุ่นสุดยอดเลยครับ
โซ่ก่อน
เดี๋ยวใส่ใส่ซ่อนในซ่อนเพื่อนเพื่อน
ฮะ
เพื่อนเพื่อนกันได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่า หลังต้นหันหลังหายมันจะเหยียบไปโจ้
เฮ้ยสานี่คุ้มนี่ว่ะ
เออไปเดี๋ยวให้ถอยมันก่อน
มันมาสนมาดุดไว้เลยเดี๋ยว
สูบสูบแต่มาขึ้นมาขึ้นขึ้นจังไดครับ
ว่าสูงเศร้า
เป็นคอยบ่ล่ะเพื่อน
ที่ครึ่ง คือว่ามันหัว
มันคอยใหญ่อยู่จังซี่
อืม
พ่อครับ เร็วเติบครับ
นี่ละมันสนนั่นสิล่ะ
จับประตูนี่ครับมัน
ว่าแม่นครับมันบ่ได้ไล่
บ่นี่มันผ่านไปซื่อๆนี่
อืม
มันดุดขี้ต้มครับในหากบัวนะครับ
ลองไล่มัน
อันนี้มันต้องค้ำไปเหมือนถุนนี้มันจะสิออก
ครับแม่น เราลงหาสิ เอา
ปลาดุกกับตัวงามมากเลยครับ
ดำดึง โอ้ดูตัวแม่
สานีป้าหลายทุกปีครับ ถึงแม้ว่าปีนี้มันจะแรงนะครับ ปลาดุกไงบ่ครับ ปลาคอตีสาที่เขาซื้อไว้มันอยู่เส้นที่เพื่อนอยู่ใต้ โอ้ เฮ้ยเออ
ตัวงามไหม
ตัวงามครับ ได้ปะได้ปะ อยู่นี่เป็นปลาคอใหญ่ครับนี่ครับลุงไต่นะครับผมโวกมา
ยังว่ามันเกินยังว่าคน มันเรามันหูจังหมดเลย
มันบ่มันง่ายๆดอก
ปลา
มันบอกว่าล่ะ
ปลาคอมันมุดขี้ต้มนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ
จับมันง่าย บ่ต้องก็ได้มีอยู่ มีอยู่ข้างล่างมีอยู่ มองมันตัว
โอ้
มันบอลข้ามไปเรื่อยๆ
พูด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 ปลาคอพูด ครับ
มันบ่หมดมันบ่หมด
มันกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปลาคอมันช่วงเขาสูบมันสิดุดลงมาตั้งไตครับ พอสักพักหนึ่งมันจะขึ้นมาหายใจ
เดี๋ยวจะไปขิง
โอ้โอ้พูด จวดไปแล้ว
ข้ามมันยังบ่ถึงมันก็บ่นั่นเลย
ต้มอยู่บ่
มองที่คนบ่อันนั้นนะ
ไม่ยังก็อยู่บ่ข้ามข้ามอยู่มันบ่ถือ
เฮ้ย
ข้ามลงไปมันสิต้มมันแกนข้ามไปเป็นบ่
ปลาคอ ได้ได้ได้ไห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  เหินครับได้อีกแล้วครับปลาคอใหญ่ ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับอุ่น โอ้
หมดหมด
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวดู เอาโทรศัพท์ออกก่อน พยานกระโดดคุบกูจะเห็นบอกโคลามันลงเรืออยู่บ่มีไม่เหยียบที่ต้มไว้
ฮึบมันก็ได้กัน ครับปลาเข็ง ได้ยังไงครับ ไปเอาหนึ่งครับ ปลากามันหนึ่ง เดี๋ยวสักคนเป็นไง ฮึบ
ไปพอแล้วพอแล้ว
หาจนพอ
ไปแล้ว ไปแล้วคุณ เฮ้ย ยังจับเลยนะครับ
ใช้ไฟยังไงไฟเขาพัด
ได้ยอมมาที
โอ้ขอใหญ่ขอตอง
เบาย่องมาไล่ออกมา พี่มือเบาย่องไล่ออกมาตัวนี้
มืออะไรแต่เป็นมือจับ อะไรอย่างเดียว เอ็งไม่ใช่ครับ
บ่หมดอีหลีว่ะ
ดูดอก
บ่หมดอีหลี
ถามว่าจังไดคือเก่าบ่หมด
โอ้ยังหลายจับเป็นตอนนี้หลายเลย
ไปพออีกแล้ว พอป่ะ พอครับพอ ไป ถือว่าอยู่สิเว้ย มันเป็นเถื่อมอยู่มันดุด ดูมังลางนี่พออีกแล้วครับ
เอาแบบว่าท่านหากันเลยเนี่ย
อืม
เราดูอยู่ในมุมมันบ่ลงมันบ่ขึ้นไปฟัง ป้าไม่ต้องขึ้นไป
เออมึงใส่ หนุ่มๆคือเอียนด้วยนี่นี่ จกเลยมาจกเลยโม่นี่ เอาแม่แต่ละนะ เล็กเดียวเลย
จกก็ต้อง
แม่น่ะละเอียนนี่
หนมไม่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวถือของ
เอียนครับ
โอ้ยบ่ใหญ่เว้ย อินหนวด ซ้ำ
แต่ยังว่าหูมันจำนานละมูซ้ำหูมันน่ะ
ซ้ำอันนั้น
เอากดกดใส่เหล็กไปเลยเออ เออ นี่ครับโอ้ยตัวแรก
โอ้
มันหูมันใหญ่กันหูมันใหญ่มันอยู่ตัวใหญ่หมู
เย็นให้กี่กันเลย
<laughs> เอ้ยสุดยอด มีสามตัวครับตัวหนึ่งอยู่ไหนอีกสองตัว
เขาพูด
อยู่นี่แล้ว
โอ้
ลูกงามมันมาปิ่งอยู่
ปิ่ง จอดเลย โลพันสองเลยครับพ่อแม่พี่น้องปลาดุกน้องนี่แพง มาอุดหนุนเด้อ
ว้า โลพันสองบ่คอสิบ่โลละหมื่นบ่เว้ย <laughs> โอ้ตัวงามอยู่
โอ้ยแม่งสวิงขาด
เอาเอา
เสียมล่ม บ่อยากอันนั้นบันไดได้ บ่อยากใส่วีซ่าบันไดได้จับปลาดุก
สุดยอดครับ ไปเดี๋ยวปิ้งแล้วฮอนี่
โอ้น่าสู้กับนี่ครับ
โอ้ยเดี๋ยวไปทิ้งครับ
อลังการ ครับ เนี่ย
โอ้โหนั่นอยู่แต่ อืม
เดี๋ยววะ เดี๋ยวอลังอลังการ
อ่ะ
งานสร้าง
โอ้ครับหมดไงเลยครับ แสดงว่าส่วนกลางปัญหาเลยนี่นี่ปัญหาแล้วกับส่วนกลาง
จับปลาบ่เป็นนี่ล่ะยังบ่ได้เมีย
เอา
นี่
เข่งไงเหรอครับ นี่พอแต่ปลาเข่งเว้ย บ่พอปลาดุกเนี่ยเขาเลย
เอาตัวนี่นี่ห้างเอียน
เดี๋ยวนะเอาหนึ่งเอาหนึ่งปลาเข่งครับปลาเข่ง ให้ห้างงูเลย มาแล้วมาแล้วครับ นี่ปลาคอใหญ่ปิ่งครับทาเกลือ ของเสียบอีสานบ้านเฮาครับ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
เห็นแล้วเนี่ยว่าสิลงไปจับซอย เอาขึ้นมาได้ด้วยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว มือมันจะติดโข่งเลย อือ
เห็นมาแล้วนี่เห็นบ่ครับพูนเอาข้างนี้เฮาไปรุ่นอยู่กลางพูนเว้ย ครับเอ้ยไปดูเขา
กูดุก มันมัน
มันก็ยังบ่เหลืองว่ะ เอาปลาดุกน้ำดำเนาะเป็นน้ำบัวเนาะ
ตามสภาพน้ำแต่น้ำบ่มีพวกอันนี้ พวก วัตถุพืชมันสีเหลือง
อืมปลาเก่งปลาดุกเรางามมากเลย ครับเอาไว้ปิ้งนะครับ
ขันยังสี่ว่ามันสองร้อยนะ สองไปหาเงินมึง
เอ้ยตัวงามๆพี่น้องมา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  นี่แหละ
เอาขึ้นมาเว้ย งามอยู่ตัวยงโต